ขนมจีนน้ำเงี้ยว เป็นเมนูอาหารภาคเหนือ มีส่วนประกอบคือดอกงิ้ว มีการดัดแปลงมาจากน้ำพริกอ่อง โดยน้ำพริกแกงจะมีความเข้มข้นคล้ายน้ำพริกแกงส้มของทางภาคกลาง คือใช้พริกแห้ง แต่จะไม่ใส่กระชาย แต่จะใส่ถั่วเน่าแผ่น หรือเต้าเจี้ยว หรือใส่ทั้งสองอย่าง ในการทำน้ำเงี้ยว ดอกงิ้วถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำน้ำเงี้ยว ในส่วนของน้ำแกงน้ำเงี้ยว จะมีรสชาติเค็ม เผ็ด มีรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศ น้ำเงี้ยวจะทานคู่กับขนมจีน หรือเส้นก๋วยเตี๋ยว ชาวไทยใหญ่มักจะเรียกน้ำเงี้ยวว่า น้ำหมักเขือส้ม ซึ่งถ้าใส่ขนมจีนก็จะเรียกว่าข้าวเส้นน้ำหมักเขือส้มนั่นเอง น้ำเงี้ยวเป็นอาหารยอดนิยมในหมู่ชาวล้านนา แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านมักจะทำน้ำเงี้ยวสำหรับจัดเลี้ยงในงานต่างๆ ถือว่าเป็นอาหารมงคลอย่างหนึ่ง อยากทำน้ำเงี้ยวให้อร่อย เคล็ดลับสูตรน้ำเงี้ยวภาคเหนือแบบดั้งเดิม คือจะต้องมีการใช้ถั่วเน่าแผ่น แต่หากหาไม่ได้จริงๆ สามารถใช้เต้าเจี้ยวทดแทนได้ ซึ่งสูตรขนมจีนน้ำเงี้ยวทำได้ไม่ยาก หากใครอยากทำทานเองที่บ้าน แบบไม่ต้องบินไปกินไกลถึงภาคเหนือ ลองมาทำทานเองที่บ้านดูนะคะ สูตรนี้ค่ะ เตรียมส่วนผสม ขนมจีน 1 กิโลกรัม หมูบดครึ่งกิโลกรัม เลือดไก่ต้ม 3 ก้อน มะเขือเทศลูกเล็กครึ่งกิโลกรัม งิ้วแห้ง 10 ดอก เต้าเจี้ยว 3 ช้อนโต๊ะ หรือถั่วเน่าแผ่นก็ได้ น้ำมันพืชครึ่งถ้วยตวง ส่วนผสมของพริกแกงมีพริกแห้ง 10 เม็ด กระเทียม 10 กลีบ รากผักชี 10 ต้น เกลือ 3 ช้อนชา กะปิ 3 ช้อนโต๊ะ เครื่องเคียงจะมีกระเทียมเจียว ผักชี ต้นหอมซอย ถั่วงอก กะหล่ำปีหั่นฝอย ผักกาดดอง พริกชี้ฟ้าแห้งทอด หรือพริกป่นคั่วน้ำมัน แล้วแคบหมูนะคะ ส่วนวิธีทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนั้น 1. นำซี่โครงหมูไปล้างให้สะอาด พักให้สะเด็ดน้ำ เอาเตรียมไว้นะคะ 2. ตั้งหม้อใส่น้ำ เมื่อน้ำพอเดือด ให้ใส่ซี่โครงหมูลงไปต้ม จนหมูสุกนุ่ม 3. ทำเครื่องแกง โดยนำเอาพริกแห้ง กระเทียม รากผักชี หอมแดง กะปิ และเกลือ โขลกรวมกันจนละเอียด เตรียมไว้ 4. ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงผัดจนหอม จากนั้นใส่เต้าเจี้ยวผัดให้เข้ากัน สำหรับใครที่ใช้ถั่วเน่าให้นำไปย่างไฟก่อน แล้วโขลกพร้อมกับเครื่องแกงได้เลย จากนั้นตามด้วยหมูบดผัดให้เข้ากันจนหมูสุกได้ที่ 5. นำเครื่องแกงที่ผัดไว้แล้ว ใส่ลงในหม้อต้มซี่โครงหมู ต้มจนเดือด 6. ใส่ดอกงิ้วลงไปต้มต่อประมาณ 10 นาที ตามด้วยใส่เลือดไก่ลงไป คนให้เข้ากัน และใส่มะเขือเทศ ต้มต่อประมาณ 5 นาที แล้วปิดเตา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดเสิร์ฟ โดยนำขนมจีนใส่จานราดด้วยน้ำเงี้ยว เสิร์ฟคู่กับเครื่องเคียงพร้อมทานนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขอเพียงแค่มีวัตถุดิบให้พร้อม เราก็สามารถทำน้ำเงี้ยวได้ง่ายๆที่บ้านแล้วค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ